อีกแมลงตัวหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มเพลี้ยแป้งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป็นลูกนะ แต่ที่มันอาศัยอยู่คือตามเขาเรียกว่าแขนงนะ ตามร่องแขนงนะครับ พวกนี้นะครับ เวลาฉีดป้องกันกำจัดเนี่ยก็ต้องรีบป้องกันกำจัดนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาในช่วงของการเป็นดอกนะครับ นี่ครับ อันนี้เพียงเล็กน้อยก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดสร้างความเสียหายมันก็ทำให้เกิดราดำในที่ทุเรียนเป็นลูก หรือที่ดอกมันก็จะดูดจนดอกแบบขั้วสั้นเล็กเลยนะครับ อันนี้คือปัญหาของเพลี้ยแป้งนะครับ มันมีบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามันทำลายผลผลิตเนี่ยก็จะเป็นปัญหา โดยส่วนใหญ่ก็จะทำลายพวกเนื้อเยื่อเจริญนะครับ พวกผลอ่อนดอกอ่อน ยอดอ่อนอย่างเงี้ย พวกไม่ใช่ยอดครับ พวกแหนงที่อยู่ใต้ท้องกิ่งอย่างเงี้ยนะ นี่ผมให้ดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเดินได้นะ อันนี้อันนี้อันนี้หักแขนงออก ตัวที่มันอยู่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่อาศัยเป็นกลุ่มๆนะครับ แพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะครับเนี่ยแพร่พันธุ์ได้เร็วมากนะครับตรงนี้นะ อยู่ตามนะครับ อยู่ตามนะครับซอกหลืบอย่างเงี้ยนะ โอเค วิธีกลก็คือคนออกมานะครับ อันนี้ก็ลองดูได้นะครับ ตามต้นทุเรียนนะครับ